สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิแฟนซีค่ะ ทำเป็นสองสีค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปดูส่วนประกอบกันก่อนว่าจะมีอะไรบ้าง เราใช้กะทิกล่องนะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ อันนี้เราใช้สีเหลืองค่ะ หรือเพื่อนๆจะลองใช้สีอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะ ทนความร้อนได้ด้วยค่ะ อันนี้ เป็นพิมพ์ดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เทน้ำใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ให้กระจายตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนให้ผงวุ้นละลายนิดนึง หลังจากนั้นเราก็พักไว้ สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำนะ ครบเวลาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ยกขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ คนแบบนี้เรื่อยๆ แล้วเราก็ลองเอาช้อนลงไปจุ่มเช็คดูนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดติดขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าวุ้นเราละลายดีแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือด้วยค่ะ สูตรนี้เราไม่ทำหวานนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆรอให้ร้อนแบบนี้ค่ะ ตามขอบหม้อนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันนะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แบ่งกะทิออกมาสักนิดนึงก่อนนะ และทีนี้เราก็ค่อยๆหยอดค่ะ หยอดตามขอบๆก่อนนะ นี่ค่ะ หยอดไปประมาณนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ ดอกไม้ของเราก็จะมีแบบสีขาวปนกับสีเหลืองสวยดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็หยดสีผสมอาหารนะคะ ลงไปสักสามหยดก่อนค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าสีไม่เข้มพอเพื่อนๆสามารถเติมได้อีกนะคะ จนกว่าเราจะพอใจค่ะ ได้สีเหลืองสวยงามแล้วทีนี้เราก็หยอดลงพิมพ์ต่อเลยค่ะ หยอดไปจนหมดเลยนะคะ พักวุ้นไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ วุ้นจะได้เซตตัวนะคะ อันนี้ส่วนที่เราลองหยอดดูนะคะ จะเหลือตามขอบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวนี่คือกะทิล้วนๆเลยนะ สูตรนี้เราจะทำได้ประมาณ ยี่สิบ พิมพ์นะคะ เมื่อวุ้นเซตตัวดีแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาแกะดูค่ะ ค่อยๆตามขอบแบบนี้ก่อนนะ นี่ค่ะ คว่ำลงแบบนี้แหละค่ะ นี่ สวยงามไหมคะ สีขาวแล้วก็สีเหลืองผสมกันค่ะ ซอฟต์ๆแบบนี้สวยดีนะคะเพื่อนๆ เราทำเป็นวุ้นแฟนซีนะคะ คือวุ้นอันนี้เราจะทำแค่สองสีเท่านั้น แต่เพื่อนๆจะเล่นสีอื่นได้นะคะ ก็คือต้องต้มกะทิทีละรอบนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะหยอดไม่ทันกะทิเราจะแข็งตัวซะก่อนนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ ทำกินได้ทำขายก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ารสชาติลงตัวอร่อยมากๆค่ะ ยังไงเพื่อนๆถ้าชอบลองทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ